สวัสดีจ้า คลิปนี้ขออนุญาตออกนอกพื้นที่หนึ่งวัน เพราะว่าจะพาทุกคนมาชิมแจ่วฮ้อนเปิดใหม่ใกล้บ้านจ้า สิว่าไปเพิ่นก็บ่ได้เปิดใหม่ดอกพี่น้อง เพิ่นเปิดมาได้หลายเดือนแล้วล่ะ จริงๆ แล้วก็เคยมากินได้สองสามเทื่อแล้วล่ะ ครั้งนี้ถือโอกาสพิเศษมาถ่ายคลิปด้วย แล้วก็จะมารีวิวรสชาติอาหารให้ฟังกันนำ เดินทางมาถึงสี่แยกไฟแดงก็มุ่งหน้าตรงไปเลยทางบ้านด่าน ออกจากไฟแดงมาประมาณ 500 เมตร ก่อนถึงโรงเรียนพิชยบัณฑิตก็ถึงจุดหมายปลายทางของเฮาแล้วอยู่ขวามือ นั่นก็คือร้านไทบ้านแจ่วฮ้อนอุดรจ้า แต่ก่อนทำเลที่ตั้งหม่องนี้ก็เป็นร้านชื่อว่าร้านตำยำยั่วจ้า แต่ตอนนี้เพิ่นเปลี่ยนกิจการมาเป็นร้านแจ่วฮ้อนแล้ว และตอนนี้ร้านเพิ่นก็ปรับมาเป็นโซนห้องแอร์ทั้งหมด อากาศบ้านเฮาฮ้อนๆ แบบนี้ผู้ใดบ่อยากนั่งกินข้าวเหงื่อไหลไคลย้อยก็แนะนำเลยจ้า มากินอยู่นี่ก็คือแอร์เย็นๆ ฉ่ำๆ เลย บรรยากาศภายในร้านก็คือสะอาดสะอ้านน่านั่งจ้า ก็มีโต๊ะไว้สำหรับจานช้อนแล้วก็เสิร์ฟน้ำจิ้มเองด้วย มาถึงเฮาก็ทำการสั่งอาหารก่อนเลย สำหรับเมนูที่ร้านนี้ก็บ่ได้มีแต่แจ่วฮ้อนเด้อพี่น้อง มีทั้งพวกเมนูสายเนื้อเป็นพวกประเภทอาหารอีสาน ลาบก้อยซอยจุ๊ หรือว่าสำหรับสายแซ่บพวกมักตำมักยำก็มีให้เลือกกินอยู่จ้า สำหรับสายดื่มสายดริงก์ก็มีเมนูกับแกล้มของกินเล่นให้สั่งกินนำพร้อม ส่วนเมนูแจ่วฮ้อนอยู่ร้านเพิ่นก็สิมีให้เลือกสามแบบ ก็คือชุดหมู ชุดเนื้อ แล้วก็ชุดทะเล ราคาเริ่มต้น 159 บาท พร้อมผักสด หรือถ้าเฮามักเนื้อหรือว่ามักอิหยังเป็นพิเศษก็สามารถสั่งแยกเพิ่มได้ ส่วนน้ำซุปก็จะเป็นน้ำซุปสไตล์น้ำใส แล้วก็เพิ่มความหอมความแซ่บด้วยพริกป่นกับข้าวคั่ว ส่วนน้ำจิ้มที่ร้านก็มีให้เลือกสามแบบ น้ำจิ้มเพี้ย สุกี้ แล้วก็น่าจะเป็นซีฟู้ด ร้านนี้เพิ่นก็ให้เฮาสามารถตักเองบริการตัวเองได้เลย ขอแนะนำก่อนเลยเด้อจ้าว่าอย่าหามือลั่นไปตักมาหลายเด้อ เพราะว่าน้ำจิ้มอยู่ร้านเพิ่นรสชาติมันจัดจ้านแล้วจั่งซี้แหมจ้า บ่ต้องจุ่มหลายก็แซ่บ คือจั่งตั๊กนี่ก็ถือว่ามือลั่นตักมาหลายเติบอยู่พี่น้อง กินบ่เบิด บัดทีนี้ก็เกรงใจร้านเพิ่นอยู่เด้ ขนาดว่าตั๊กนี่เป็นสายน้ำจิ้มแล้วเด้นี่ หลังจากที่ของมาเสิร์ฟแล้วเราก็เอาทุกอย่างลงไปในหม้อด้วยความหิวโหย ระหว่างที่รอหม้อเดือดอีกรอบ เฮาก็สิมาซิมอาหารที่เฮาสั่งมา อันนี้เป็นเมนูอุเพี้ยจ้า เมนูนี้โดยส่วนตัวตั๊กแล้วถือว่ารสชาติยังอ่อนไปนิดนึง แต่ว่าเฮาสั่งมาไว้ถ้าซดฮ้อนๆ ก็ลงคอดี เมนูต่อไปคือน้ำตกหมู อันนี้ถือว่าเฮ็ดมาได้ดีเลยทีเดียว หมูย่างมานุ่มกำลังดีและรสชาติแซ่บจัดจ้านเลย จานต่อไปอันนี้คือมักแฮง ผัดจังโก้ จานนี้คือจานใหญ่ให้เยอะ เครื่องมาแบบแน่นๆ จุกๆ รสชาติก็คือแบบว่าแซ่บนัวลงตัวกลมกล่อมพอดี กินใส่กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ เข้าท่าบักคักเลย และอีกหนึ่งจานที่แซ่บจัดจ้านแล้วก็ถูกใจคักนั่นก็คือตำกุ้งสด บอกเลยว่าจานนี้พริกยกสวนกันเลยทีเดียวจ้า มีทั้งพริกสดพริกแห้ง ใครจะมากินร้านนี้อย่าลืมสั่งเมนูตำเด้อ รับประกันความแซ่บ มาถึงเมนูซิกเนเจอร์ของร้านนั่นก็คือแจ่วฮ้อนนั่นเองค่ะ ชื่อว่าร้านแจ่วฮ้อนทั้งทีเฮาก็ต้องรีวิวรสชาติของแจ่วฮ้อนกันเนาะ อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นจ้าว่าน้ำซุปร้านนี้จะเป็นสูตรแบบน้ำใส บ่ได้เป็นน้ำแข็งๆ อัวตัวคือจั่งเฮาเคยไปกินร้านดังในอุดรเด้ แต่ในตัวน้ำซุปมันก็จะมีความหอมของเครื่องสมุนไพร แล้วก็หอมพริกป่นข้าวคั่วพร้อม น้ำจิ้มที่ร้านมีให้เลือกทั้งหมดสามแบบ แบบแรกที่เฮากินอยู่นี่ก็คือเป็นแจ่วเพี้ยจ้ะ รสชาตินัวๆ กลมกล่อมลงตัว โดยส่วนตัวก็ชอบอันนี้ที่สุดจ้ะ ส่วนที่ชอบรองลงมาก็จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ตัวนี้เลย อันนี้คือรสชาติเข้มข้น บ่ต้องจิ้มหลายก็แซ่บ แต่สำหรับคนมักกินเผ็ด ถ้ามีพริกสับมาให้ก็คือจะเลิศแฮง ตัวสุดท้ายเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะ อันนี้บ่ค่อยได้ใช้งานปานใด บ่แม่นว่าบ่แซ่บเด้พี่น้อง เพราะว่าอาหารที่เฮาสั่งมาส่วนหลายก็จะเป็นประเภทเนื้อประเภทหมู ส่วนมากก็จะจิ้มแจ่วเพี้ยกับสุกี้ ยิ่งจิ้มสองอย่างใส่กันก็คือแซ่บแฮง ที่เว้ามาทั้งหมดนี่คือบ่ได้อวย บ่ได้โฆษณาอิหยังเกินจริงเด้อพี่น้อง เพราะว่าไปจ่ายเงินกินเองนะจ๊ะ ไม่ได้มีการจ้างให้รีวิวแต่อย่างใด ร้านใดที่เฮาไปซิมแล้วเฮามักเฮาถูกใจ เฮาก็อยากมารีวิวให้พี่น้องฟัง ส่วนคนที่ไปกินแล้วรสชาติอาจจะถูกใจหรือบ่ถูกใจก็ขึ้นอยู่กับปากไผปากมันเด้อจ้า แต่โดยส่วนตัวตั๊กแล้วรสชาติอาหารก็ถือว่าโอเค ถูกใจ ถือว่าแซ่บเลยล่ะ บรรยากาศในร้านก็เป็นห้องแอร์น่านั่ง ราคาก็น่ารักสมเหตุสมผล บ่ได้แพงเกินไป อยู่ในฐานที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ สามารถเข้าไปกินกันได้ ใครดูคลิปจบแล้วอยากไปตามรีวิว ก็ลองไปซิมกันเบิ่งได้จ้า ร้านไทบ้านแจ่วฮ้อนอุดร อยู่ถนนเส้นเพ็ญบ้านด่าน ออกจากสี่แยกไฟแดงไปประมาณ 500 เมตร อยู่ขวามือจ้ะ ก่อนถึงโรงเรียนพิชยบัณฑิต 2 ร้านเปิด 11 โมงถึง 3 ทุ่ม สำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ